จะชัดไหมเนี่ย ชัดมาเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ชัดมาออกมาชัดมา ชัดมาปันปัน ชัดมาใครที่ดูผมในช่วงไลฟ์สดเนี่ยก็จะเห็นนะตอนที่เช่านะจริงๆแล้วผมอยากให้เห็นนะว่าไอ้สิ่งที่ผมพูดเนี่ยบางทีเนี่ยคนไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยจะไม่เข้าใจนะครับว่าพระเนี่ยบางองค์ที่ผมเช่าเนี่ยคือเป็นพระที่เรียกว่า ก่อนที่ผมจะซื้อพระอ่ะก่อนที่ผมจะเช่าพระเนี่ยคือผมจะวาดรูปให้เขาดูนะครับวาดรูปให้เขาดูแล้วก็บอกว่าเขาโอเคไหมยอมรับไหมกับพระที่มันจะออกมาเป็นในสภาพแบบนี้ นะบอกได้ยอมรับ ผมก็ถึงจะล้างนะ เพราะว่าเนื้อเนี่ยบางส่วนมันเป็นเนื้อไม่แท้ผมไม่กังวลเพราะว่าผมเองเนี่ยต้องเอาไปทำใหม่ซ่อมใหม่อ่ะเพราะไม่งั้นพระองค์นี้มันกลายเป็นพระเก๊องค์หนึ่งไปเลยเนื่องจากอะไรเนื่องจากพระเนี่ย คือเนื้อเขาเอามาที่ใส่อ่ะมันไม่แท้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยพระที่เราล้างออกมาแล้วต้องเป็นสภาพแบบนี้ก่อนที่จะให้เขาดูเนี่ยคือมันจะต้องนะอธิบายให้เขาเข้าใจจริงๆพระองค์นี้ฐานไม่มีเลยนี่ฐานตรงนี้ไม่มีเลยนะครับเดี๋ยวผมจะขยายเนื้อให้ดูนะ เนี่ยคือฐานที่ซ่อมมาทั้งหมดตรงนี้นะครับเนี่ยฐานที่ซ่อมมาทั้งหมดตรงนี้ วันนี้ผมก็ได้เช่าพระสมเด็จนะผมก็เช่าพระสมเด็จนะเดี๋ยวให้ดูวันนี้เนี่ย2 องค์องค์หลังตอนเย็นเนี่ยนะผมบอกให้เลยว่าสภาพน่ารักสุดๆเดี๋ยวให้ดูนะครับนี่ตอนนี้ตรงนี้ไม่มีนะเห็นไหมถ้าเราดูบ่อยๆเราจะเห็นเลยว่าเนื้อเนี่ยเฮ้ย ทำไมส่องนานทำไมดูแล้วเฮ้ย ทำไมดูนานจังทำไมดูแล้วไม่ซื้อสักที ต้องทำยังไงถึงจะได้ซื้อนี่เหตุผลแล้วคิดดูลูกค้าที่เช่าต่อจากผมอ่ะจะต้องเป็นยังไงนะผมบอกได้เลยว่าตัวผมเองเนี่ยเห็นแบบนี้เนี่ยกว่าจะได้เช่าเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนิดเดียวนะคือแล้วกว่าจะได้ทำงานเนี่ยครบวงจรเนี่ยมันยากจริงๆนะครับนี่ เราเช่าทุกสภาพจริงๆนะครับเดี๋ยวให้ดูนะ เห็นไหมเนี่ยรอยแตกเห็นไหมครับเนี่ยรอยซ่อมแต่ตอนแรกเนี่ยเจ้าข้าพวกนี้เห็นไหมเขาพอกเข้ามาผมอยากให้ทุกคนดูพระสมเด็จบางพรมวัดระฆังเป็นนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าวันหนึ่งที่เราดูเข้าใจอ่ะ คุณค่าของเนื้อพระคุณค่าของพระที่เขาบรรจุไว้มาเป็นร้อยๆปีเนี่ยมันมีคุณค่าเพราะอะไร นะเอาให้ดูนะเห็นไหมเห็นไหมครับ พระเนี่ยเห็นไหม เนี่ยคือพอกทั้งองค์แบบนี้ นี่คือคราบที่พอกเป็นเปลือกไข่อย่างนี้ทั้งองค์ เราเลยไม่เห็นเนื้อข้างในครับ เราเลยไม่เห็นเนื้อข้างในเห็นไหม เห็นไหมมันเป็นเปลือกไข่เคลือบ นะอยู่ข้างในอ่ะเห็นไหมเนี่ย เห็นป่ะข้างหลังมองไม่เห็นเนื้อเลย ผมถึงบอกว่าคุณอาครับขอล้างได้ไหมอันนี้คือเหตุผลนะที่จะไม่ต้องล้างนี่เห็นไหมนี่คือแผ่นเคลือบขึ้นมาทั้งหมดเลยทั้งก้อนเลยคือเนื้อดูยังไงก็เก๊ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเนื้อแท้เขามีข้างใน เห็นป่ะ เนื้อในเนี่ยเขาไม่มีความแข็งนะเห็นไหมแกร่ง มีเม็ดผงอยู่ข้างในด้วย เดี๋ยวผมจะให้ดู ท่อนบนอีกท่อนหนึ่งนะครับทำไมเราถึงดูออกว่าเฮ้ย มันมีส่วนประกอบที่แท้จริงๆอยู่ในเนื้อมีจริงๆนะไม่ใช่ไม่มีไม่ใช่ว่าเศษเสี้ยวขนาดนี้แล้วผมไม่เช่าผมเช่านะผมเช่าทุกสภาพนะครับคือหลักล้านก็เช่าสภาพดีเห็นไหมเคลือบแบบนี้เขาเรียกการซ่อม ช่างซ่อมแบบนี้ ผมบอกได้เลย นะเก็บถุงนอนแล้วกลับบ้านไปนอนเลยโคตรห่วยแตกเลยผมบอกให้ซ่อมพระห่วยแตกมากใครที่เป็นช่างซ่อมพระทุกวันนี้แล้วซ่อมได้แบบนี้นะผมบอกให้เลยหิ้วกระเป๋ากลับบ้านไปนอนเลยนี่มันเอาเคลือบอะนึกออกป่ะ มันเคลือบทั้งองค์อะเน่าไปหมดเฟะไปหมดเลยเห็นป่ะเนี่ยอันนี้คือเนื้อพระที่ไม่ใช่ หน้าที่ผมเนี่ยคือต้องล้างส่วนพวกนี้ออกให้หมด ทำไมผมถึงดูพระได้ดี เพราะว่าผมดูแบบนี้ตลอดเวลาแล้วผมต้องล้างจนเหลือเนื้อแท้อย่างเดียวนะครับเอามาประกอบเป็นชิ้นส่วนของพระองค์เต็มที่มีเนื้อเฉพาะที่แท้เท่านั้น อันนี้คือสิ่งที่สำคัญนะเนี่ยคือพระที่ดูคราบไม่ออกดูเนื้อไม่ออกเราดูได้แต่ตรงนี้นิดเดียวเห็นไหมมีคราบกุใหม่อยู่นิดๆมีเนื้อแน่นๆอยู่หน่อยๆเห็นไหมแล้วก็เนื้อด้านในเป็นโพรงแบบนี้ เห็นไหมแข็งแต่ด้านในเป็นโพรงนะพระกุใหม่ผมบอกให้บางองค์นะ ส่วนใหญ่จะมีนะครับเป็นโพรงแบบนี้นะเวลาเราล้างหลุดออกมาเนี่ยเราจะสังเกตเลยว่าเขาซ่อมเนี่ยเห็นไหมมันมีคราบกาวเห็นไหมนี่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 เห็นไหม เขาหลุดออกมาแล้วนี่ไอ้นี่คือแป้งไม่ใช่เนื้อจริงเขาอยากให้ดูนะอยากให้ดูนะเห็นไหมอันนี้คือคราบที่ซ่อมไม่ใช่เนื้อจริงมันเป็นโพรงโพรงนี้เกิดจากอะไร เกิดจากอะไร ปูนพลาสเตอร์หรือน้ำยาต่างๆที่เอามาโป๊มาปะเนี่ยพวกนี้เราก็ดันออกไปได้เลยปุ๊บ เห็นป่ะหลุดออกไปเลยเห็นป่ะมันเอามาพอกเอาไว้นั่นเองนะครับเห็นไหมผมดันปุ๊บหลุดออกไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องดูว่าชิ้นไหนเป็นเนื้อแท้ชิ้นไหนเนื้อไม่แท้อ่ะเราดูข้างบนต่อไปนะครับ นะนี่เห็นป่ะด้านบนผมบอกคุณอาครับ เนื้อด้านบนเนี่ยไม่เห็นเลยแต่นี่เห็นไหม มีเนื้อแท้อยู่ตรงนี้นิดนึง ตีบ นะตีบ เห็นไหมครับ โอ้โห รับเงินนะอย่างนี้ยังรับเงิน นะครับ เมื่อวานคุณลุงขายทั้งทองด้วยนะครับเนาะได้ไป100,000 กว่าบาท เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเนื้อดูเนื้อข้างๆนี่ไม่ใช่แล้วเห็นป่ะเห็นป่ะ ทั้งก้อนเลยเป็นรูๆเต็มเลยเห็นป่ะ เห็นป่ะ ชัดเลยอย่างนี้คุณบอกได้เลยว่าเห็นไหมมันเป็นเหตุเป็นผลว่าทำไมมีเนื้อแท้ตรงนี้เนื้อแท้ นะครับตรงนี้ไม่แท้นะครับ เห็นไหม ผมพลิกกลับกันนะอย่างนี้นะ ปึ๊บเลยเห็นไหมส่วนแตกที่มันหลุดออกไปก็คือเนื้อไม่แท้นั่นเอง ผมพยายามอธิบายเพราะอะไร สิ่งที่สำคัญคือเมื่อไหร่ที่เราเห็นปุ๊บเนี่ยเราจะรู้เลยว่าเนื้อตรงไหนใช่เนื้อตรงไหนไม่ใช่ทำไมถึงเป็นราคาแบบนี้ สวยผมก็เช่าไม่สวยแบบนี้เหตุผลที่ผมเช่าคือส่วนตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นคุณลุงครับคุณป้าครับสบายใจได้นะผมเอามาไลฟ์ให้ดูด้วยนะครับนะเช่าทุกสภาพนะครับไม่ต้องกังวลนะอันนี้คือสิ่งที่สำคัญเลยนะครับส่วนอันนี้นะของวันนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูหน่อยเนาะ ก็ ดูเป็นพื้นฐานของพระสมเด็จนะครับเดี๋ยวขอโทษเดี๋ยวให้ดู ส่วนอื่นๆต่อไปเป็นวัดระฆังด้วยเป็นอะไรด้วยเมื่อสักครู่นะเช่าพระลูกค้าไป ประมาณสัก 300,000 บาทมีพระย่อยๆอีกส่วนหนึ่งนะครับองค์นี้สภาพแบบนี้ผมยังเช่าหลักแสนนะครับเนาะนี่เห็นไหมอันนี้ต่อแล้วเป็นแบบนี้ องค์นี้เนี่ยผมโคตรเสียดายเลย ผมพูดเลย นะผมโคตรเสียดายเลยเพราะว่าคุณพ่อพี่เขาเนี่ยทำตกเองกับมือแตกคามือ แกะออกจากตลับแล้วหล่นเทะแตกคามือไปเลยแตกเลยเป็นแบบนี้ไปเลย พ่อเขาบอกว่าเสียดายมากนะ ลูกเอ้ยพ่อเสียดายจริงๆนะผมเองก็เสียดายนะแต่ว่าอะไรที่มันผ่านจากชีวิตเราไปแล้วอย่าไปเสียดายมันนะ กลับมาไม่ได้แล้วก็อย่าไปเสียดายมันนะมันเป็นวงจรของชีวิตนะครับทำให้ดีที่สุดพอนะให้ดูเนื้อใกล้ๆอันนี้เนี่ยนะครับ โอ้โห3 วันนี้ <laughs> 2 วันนี้คือแบบโอ้โห ท่านมาโปรดผมแบบเฮ้ยพจน์มึงต้องตั้งใจทำงานหน่อย <laughs> สุดๆนะสุดๆจริงๆโอ้โหอย่างสุดๆเลยอ่ะนะคุณพ่อพี่เขาเอาไปซ่อมมาแล้วนะองค์นี้ก็ซ่อมนะเห็นไหมเมื่อกี้ผม หยิบออกมาจากตลับก็หลุดออกมาเป็นชิ้นๆแล้วนี่แตกหลายท่อนนะคือตกเพละเลยอ่ะนี่เห็นไหมแตกแตกแตกเห็นไหมชุดนี้เก่าแท้เลยเห็นไหมครับเนี่ยเก่าแท้เลยนะใครมีคำถามนะดูแล้วก็นะ เก๊ปะครับเฮ้ยจ่ายเงินเก๊แท้ไม่ต้องดูแบบนี้แล้วเอามาขายผมไม่ต้องสนใจเพราะว่าผมไม่ได้เก็บเงินใคร ไม่ต้องเช่าผมมีแบบนี้เอามาให้ผมเช่านะพี่ภูแม็กนะโอเคมาเลยนำมาให้เช่าทุกสภาพสวยๆหลักล้านนะพี่รับเงินสดๆกลับบ้านได้เต็มที่นะครับ สภาพนี้เมื่อสักครู่เช่ามา <laughs> นะครับนี่เลย ยังรับเงินหลักแสนนะสภาพนี้นะครับเห็นไหม สมเด็จเสร็จทุกรายนะครับโอ้ไม่ต้องกังวลนะครับไม่เสร็จดูตามผมเชื่อผมไม่เสร็จนะเชื่อผมไม่เสร็จไม่เสร็จนะดูตามผม นะเอาว่าสูตรผมไม่มีเสียเงินคุณมามีแต่ได้เงินดูเป็นแล้วพอเข้าใจแล้วไม่ต้องไปซื้อเจอที่ไหนแนะนำลูกค้ามาให้ผมซื้อได้นะครับนี่เห็นไหม องค์นี้มีรักเก่านะครับ นะเห็นไหมรักเก่าด้วย ปึ๊กเลยนะครับเห็นไหมนี่ องค์นี้มีซ่อมหักอีกนะนี่หักอีกนะปึ๊กเลยนะครับ ไม่ต้องคิดมากเลยใครเจอแบบนี้นึกถึงผมอันนี้เป็นพิมพ์ฐานแซมนะองค์นี้เป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับเป็นสมเด็จบางขุนพรหมนะครับเนาะ เช่าทุกสภาพพี่ๆครับเช่าทุกสภาพไม่ต้องสนใจนะดูตามผมเนื้อแกร่งแบบนี้แกร่งแกร่งแบบนี้ถ้ามีรักแบบนี้ดีนะครับเดี๋ยวผมให้ดูเนื้อในโอ้โหองค์นี้เนื้อในโคตรมันเลย องค์นี้เนื้อในดูดิอันนี้คือแบบเนื้อจัดๆอ่ะเนื้อแน่นๆอ่ะไม่เหมือนเมื่อกี้นะองค์นี้เป็นพระกูเก่านะบางขุนพรหมเหมือนกันแต่เป็นกรุเก่า กรุเก่าเห็นไหมดูเม็ดผง โอ้โหดูเนื้อหาดิแน่นตับ แน่นปึ๊กเห็นไหมอันนี้สุดยอดเลยชอบอ่ะ ชอบเนื้อโซนแบบแน่นๆนะเห็นแล้วมันแบบนะเห็นแล้วเรามีความรู้สึกอ่ะเดี๋ยวผมขูดได้องค์ตรงรอยซ่อมให้ดูนะ ดูสวยๆกันเยอะแล้วดูไม่สวยมั่งดูเหตุผลของไม่สวยมั่งนี่ดูนะดูนี่ เห็นบ้างเป็นคราบกาว เห็นป่ะเป็นคราบกาวเนี่ยคราบกาวแบบนี้เห็นป่ะนี่คือคราบกาวนะพี่ๆนะเห็นป่ะเขาซ่อมไว้ไง นึกออกป่ะเราก็เอาออกซะ อย่าไปเอานี่เห็นป่ะดูดิอี อี นี่ดึงออกก่อน ชัดเลยอ่ะดูเห็นป่ะดูเนื้อดิ นี่เนื้อแบบแน่นๆเลยอ่ะเนื้อแบบ สุดยอดอ่ะเห็นป่ะดูเนื้อแบบนี้คือเนื้อแบบแท้ดูง่ายเลยนะพี่ๆนะขอให้พิมพ์ถูกนะพี่พิมพ์ถูกเห็นป่ะนี่คือคราบกาวนะเดี๋ยวผมต้องล้างออกหมดเลยล้างแล้วก็เหลือแต่ชิ้นแท้นะแล้วที่เหลือเนี่ยเราก็มาประกอบนะให้ดูแล้วสวยงามที่สุดอ่ะนะครับแต่ต้องให้เป็นชิ้นแท้เพราะลูกค้าเนี่ยเขาไม่รู้หรอกอันไหนแท้ไหนเก๊เราต้องบอกเขาเรามาพอกเคลือบๆแบบนี้ไม่ได้เนี่ยเป็นเห็นป่ะเป็นแป้งเคลือบๆแต่สมมุตินะพี่ๆนะดูนะเห็นผมถูไปอย่างนี้นะไม่ได้ทำลายพระนะพี่ๆดูนะ นี่นะผมถูนะเห็นป่ะเดี๋ยวเอาแป้งออกก่อน พระเนื้อจริงนี่คือแบบแข็งปึกอ่ะเห็นป่ะทำอะไรไม่ได้เลยแข็งแข็งมากปูนเปลือกหอยนะเป็นร้อยปีแข็งแข็งครับ เนาะแต่พระเนี่ยคือเขาซ่อมมานานแตกหักมานานแล้วสภาพเนี่ยถือว่าอย่างนี้ก็ถือว่าโอเคละนะสวยๆหลักล้านนะครับสภาพแบบนี้เนี่ยก็เป็นสภาพที่เรียกว่า นะรับเงินหลักแสนได้ก็โอเคละนะครับนะขอบคุณพี่ชายมากๆนะครับเดินทางมาหาผมเนี่ยครั้งนี้เป็นครั้งที่2เป็นครั้งที่3แล้วนะครับนะคุณพ่อเก็บพระไว้เยอะมากเลยนะครับไม่ต้องกังวลครับแยกให้ทุกชิ้นนะครับไม่ต้องกังวลนะครับ เห็นไหมดูรักแบบนี้คือรักเป็นร้อยปีนะนี่คือพระบางขุนพรหมกุเก่านะครับพิมพ์ฐานแซมนะแบบนี้ใช้ได้เลยนะครับใช้ได้เลยนะ นี่ เห็นไหมวันนี้ดูสมเด็จแบบจุใจก็แล้วกันนะครับนี่องค์นี้แต่ด้านล่างนี้แตกอีกประมาณ 4-5 ท่อนนะครับ เนาะเห็นไหม นะครับโอเคไหมนี่โอเคไหมอ่ะฝากกดหัวใจรัวๆให้หน่อยนะครับฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ